สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องที่รักในการเฮ็ดเกษตรทุกคนนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมได้เข้ามาเช็คแปลงมันสำปะหลังนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนโดนฝนไปนะครับ หลายชั่วโมงเลยนะครับ จนถึงแจ้งนะครับ ขึ้นมาเบิ่งนะครับ ก็บ่มีความเสียหายอิหยังนะครับ มันก็เริ่มจะคุมร่องได้ดีนะครับ ช่วงนี้อากาศก็ยังครึ้มๆ อยู่นะครับ คาดว่าฝนยังบ่ออกนะครับ ก็เลยได้ขึ้นมาเช็คแปลงเบิ่งนะครับ ก็เลยพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับ นี่นะครับ มันสำปะหลัง ใบนี้นะครับ ออกเขียวอ่อนๆ นะพี่น้อง มันเขียวอ่อนๆ นี่นะครับ ที่เหลียวไปเห็นนี่นะครับ ต้นน้อยๆ ก็คือมันสามนะครับ ผมเอาขึ้นมาสามนะครับ ได้ก็จะประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ มันพันธุ์นี้นะครับ พี่น้อง ผมได้ไปตัดต้นเพิ่นมาแล้วก็มาค่อนอยู่ในแปลง แล้วก็เอาเข้ามาสามเลยนะครับ คือตัดอยู่ในแปลงแล้วก็มาเสียบลงแปลงเลยนะครับ บ่ได้แช่น้ำยา บ่ได้แช่อิหยังนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเกิดดีนะครับ เปอร์เซ็นต์การเกิดนี่ ที่เสียบไว้นี่นะครับ ออกเบิดทุกต้นพี่น้อง มันนี่นะครับ เพราะว่ามันเป็นมันพันธุ์สดนะครับ ผมตัดก็ผมเอาลงมาเสียบเลยนะครับ นี่นะครับ มันใบเขียวอ่อนๆ นี่แม่นเบิดพี่น้องที่ผมเอาลงมาสาม อัตราการเกิดนี่เกิดดีมากครับ แล้วผมก็อยากถามพี่น้องเกษตรกรเฮานะครับว่า พี่น้องรู้บ่ครับว่ามันสายพันธุ์นี่ มันพันธุ์หยังครับ คันพี่น้องเกษตรกรท่านใดตอบถูกนะครับ ผมว่าพี่น้องก็สิเชี่ยวชาญในด้านมันสำปะหลังมากๆ เลยนะครับ นี่นะครับ พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้องว่ามันพันธุ์นี้สายพันธุ์อิหยังครับ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งชัดๆ นะครับ นี่ครับ ลักษณะใบ ลักษณะลำต้น แล้วก็ก้านใบ นี่นะครับ ต้นน้อยๆ นี่แม่นเบิดพี่น้อง ผมเอาลงมาสาม นี่ครับ อีกต้นหนึ่ง นี่ครับ ลักษณะลำ แล้วก็ลำต้น แล้วก็ก้านใบ ผมเอาลงมานี่มันเป็นมันสดนะครับ ผมมาเสียบเกิดเบิดเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดรู้นะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับ พี่น้องท่านใดตอบถูก ผมว่าพี่น้องก็สิเติบหนึ่งคือกันนะครับ เอา ท้ายนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องนะครับ เข้ามาเช็คมันที่ผมเอามาสามไว้นะครับ ก็ถือว่าอัตราการเกิดก็ถือว่าเกิดดีมากนะครับ แล้วก็อยากสอบถามพี่น้องนี่นะครับ ลองทายกันเข้ามาเบิ่งครับว่ามันพันธุ์นี้สายพันธุ์หยังครับ ท้ายนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ